เสียงนกกาป่าดังก้องในยามเช้าท่ามกลางไอหมอกที่ลอยล่องเหนือยอดไม้ธันวานั่งก้มหน้าบนขอนไม้หน้าบ้านไม้ไผ่โทรมๆสีหน้าหม่นหมองบนมือมีเพียงขนมปังแห้งๆชิ้นหนึ่งที่แม่ของเขาแบ่งไว้ก่อนออกไปเก็บของป่า กินเสียลูกอย่าให้แม่เป็นห่วง ไม่หิวครับแม่ ลูกต้องมีแรงถึงใครจะว่าอย่างไรแม่รู้ว่าธันวาเป็นคนดี คำพูดของแม่เมื่อเช้ายังวงเวียนในหัวเขาเขารู้ดีว่าแม่รักและเชื่อใจเขาแม้ทั้งหมู่บ้านจะมองว่าเขาไร้ค่าขี้เกียจและอ่อนแอไม่ต่างอะไรกับภาระของครอบครัว ในวัย 25 ปีธันวายังไม่เคยมีงานที่มั่นคงไม่มีฝีมือโดดเด่นใดๆชาวบ้านต่างล้อเลียนว่าเขาเป็นไอ้ง่าวผู้รอดจากการเป็นคนแม้แต่น้องสาววัย 13 ปีของเขาก็ถูกเพื่อนแกล้งเพราะพี่ชายไม่เอาไหนจนแทบไม่กล้าไปโรงเรียน ลูกแม่มันก็แค่หมาเห่าใบไม้อย่าไปใส่ใจมันเลยแม่พูดปลอบเขาเสมอ แต่ธันวารู้มันไม่ใช่แค่หมาเห่ามันคือเสียงเหยียบย่ำศักดิ์ศรีที่เขาเองยังไม่เคยหยัดยืนขึ้นเพื่อปกป้อง วันนั้นธันวาตัดสินใจออกไปหาเห็ดป่าและรังผึ้งเพื่อนำไปขายที่ตลาดเขาเดินลึกเข้าไปในป่าตามที่แม่เคยสอนใช้เวลาหลายชั่วโมงในการปีนต้นไม้เก็บน้ำผึ้งจากโพรงอย่างระมัดระวัง แต่ขณะที่เขากำลังจะเดินกลับบ้านฝนก็เริ่มตกลงแรงผิดปกติกลิ่นควันจางๆลอยมากับลม กลิ่นอะไรเหมือนมีไฟไหม้ หัวใจของธันวาเต้นแรงผิดปกติขาเริ่มเร่งฝีเท้าวิ่งผ่านดงหญ้าและข้ามลำธารอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อยเมื่อสายตาของเขาเห็นหมู่บ้านจากเนินเขาสภาพบ้านแต่ละหลังเหมือนผ่านพายุเพลิง ควันดำลอยพุ่งขึ้นจากหลังคาบ้านของเขาเอง แม่ไอฝน เสียงตะโกนของเขาดังกลางพายุฝนที่เทกหน่ำแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เมื่อเขาเหยียบถึงลานหน้าบ้านเขาก็แทบยืนไม่ไหว ประตูไม้ถูกพังเข้าไปข้างในทุกอย่างถูกรื้อค้นลิ้นชักเปิดออกกระจัดกระจายพื้นไม้มีคราบเลือดที่ยังสดอยู่ แล้วเขาก็เห็นแม่ของเขานอนแน่นิ่งอยู่ข้างฝาเสื้อผ้าเปื้อนเลือดใบหน้าเต็มไปด้วยรอยช้ำน้องสาวของเขานอนหงายท่ามกลางเศษข้าวของรอบตัวดวงตาเบิกโพลงข้างกายเธอมีร่องรอยการดิ้นรนและแววตาหวาดกลัวที่หยุดอยู่ในวินาทีสุดท้าย ไม่จริง ธันวาทรุดลงคุกเข่าข้างร่างของแม่สั่นสะท้านด้วยความช็อกและโทสะที่ยากจะควบคุมเสียงฟ้าร้องเหมือนกรีดลึกลงกลางใจ เขากอดร่างไร้วิญญาณของแม่ไว้แน่นแล้วกรีดร้องออกมาในยามที่ไม่มีใครได้ยิน ผมขอโทษผมน่าจะอยู่ตรงนี้ผมมันขี้ขลาด ในซอกมุมบ้านเขาเจอกระดาษแผ่นหนึ่งหล่นอยู่เป็นลายมือของน้องสาวเขียนด้วยความเร่งรีบ พี่ทันถ้าได้อ่านข้อความนี้พี่อย่าแค้นเลยนะแม่บอกว่า เราไม่ควรเกลียดใครแต่หนูขอโทษที่หนูกลัว เขากำหมัดแน่นขนาดน้ำตาไหลไม่หยุดจิตใจแตกสลาย แต่บางสิ่งภายในตัวเขาเริ่มเปลี่ยนไปความอ่อนแอที่กัดกินใจมาตลอดชีวิตกำลังถูกแทนที่ด้วยไฟที่ร้อนแรง ธันวาลุกขึ้นยืนท่ามกลางสายฝนร่างกายสั่นเทาแต่ดวงตากลับแน่วแน่ขึ้นกว่าที่เคย ผมจะไม่ร้องไห้อีกแล้วผมจะไม่หนีอีกแล้ว ใครก็ตามที่พรากครอบครัวของผมไปพวกมันต้องชดใช้คืนนั้นฝนตกลงไม่หยุดเสียงฟ้าร้องสลับกับเสียงครางเบาๆของลมธันวานั่งนิ่งข้างร่างไร้วิญญาณของแม่และน้องสาวดวงตาเขาแห้งผากไม่ใช่เพราะไม่มีน้ำตาอีกแล้วแต่เพราะเขาร้องไห้จนไม่มีอะไรให้ไหลอีก เช้าวันรุ่งขึ้นเขาฝังศพแม่และน้องไว้ข้างต้นโพหลังบ้าน ใช้เพียงมือเปล่าขุดดินทีละกำหมู่บ้านที่เคยเต็ม ด้วยเสียงหัวเราะของครอบครัวเขาบัดนี้เหลือเพียงความเงียบงันและกลิ่นเขม่าวควัน หลังพิธีฝังศพอันเงียบงันเขาเดินเข้าสำรวจภายในบ้านอย่างละเอียด ทุกอย่างถูกค้นอย่างเร่งรีบตู้เสื้อผ้าถูกทิ้งจนแหว่งข้าวของกระจัดกระจายทว่ามีสิ่งหนึ่งที่แปลกกว่าสิ่งใด ใต้แคร่ไม้ที่แม่ชอบนั่งเย็บผ้าธันวาเจอเศษกระดาษชิ้นเล็กที่เหมือนถูกฉีกจากสมุดบัญชี บนกระดาษนั้นมีรอยประทับตราด้วยหมึกสีดำเป็นสัญลักษณ์ที่เขาไม่รู้จักแต่มุมล่างขวามีตัวอักษรเขียนด้วยลายมือสั่นๆเจดีย์เถื่อนคืนสามจันทรา เจดีย์เถื่อนธันวาพึมพำมันคือสถานที่ร้างบนเขาเก่าไม่ไกลจากหมู่บ้านนักครั้งหนึ่งเคยเป็นที่สวดมนต์แต่เลิกใช้นานแล้วเพราะมีคนลือว่ามีผีเฝ้า ธันวาเก็บกระดาษใส่กระเป๋าเสื้อก่อนจะเดินไปยังบ้านของผู้ใหญ่บ้านบ้านที่ใหญ่ที่สุด ในหมู่บ้านสร้างจากไม้เนื้อแข็งปูหลังคากระเบื้องหรูผิดจากชาวบ้านทั่วไป ผู้ใหญ่ทองล้อมเป็นชายวัย50ผู้มีท่าทีเคร่งขรึม และเผด็จการเขาไม่เคยชอบธันวาและไม่เคยปิดบังสายตาดูถูกเลยแม้แต่น้อย เมื่อธันวาเดินเข้าไปถึงหน้าบ้านชาวบ้านหลายคนยืนมองห่างๆอย่างหวาดกลัวไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ มีอะไรธันวาผู้ใหญ่ทองล้อมถามขณะยืนลูบเคราในเงามืดของเฉลียงบ้าน ผมอยากรู้ว่าใครฆ่าแม่กับน้องผมมีใครเห็นอะไรบ้างไหม ไม่มีใครเห็นอะไรเลยพวกมันมาเร็วไปเร็วเคราะห์ร้ายจริงๆเขาตอบอย่างเยือกเย็น แล้วเสียงสุนัขไฟไหม้ทำไมไม่มีใครช่วย กลางพายุใครจะกล้าออกมา หรือพวกเขาไม่อยากช่วย ผู้ใหญ่ทองล้อมเลิกคิ้วสีหน้าฉายแววไม่พอใจแต่ยังคงยิ้มเยาะ อย่าเอาแต่โทษคนอื่นธันวาบางทีถ้าเองไม่ทิ้งบ้านไปหาของป่าครอบครัวเองก็ยังอยู่ก็ได้ คำนั้นฟาดเข้าในใจธันวาเหมือนมีดเขากำหมัดแน่นแต่ยังพอควบคุมตัวเองไว้ได้ เขาเดินกลับออกมาทั้งที่รู้ว่าผู้ใหญ่ทองล้อมกำลังโกหก สายตาของคนในหมู่บ้านบางคนมองอย่างหลบสายตาบางคนหลบเข้าบ้านไม่กล้าสบตาเขาเลยแม้แต่คนเดียว พวกเขากลัวหรือพวกเขารู้ ธันวาใช้เวลาทั้งคืนเดินวนรอบหมู่บ้านเก็บเบาะแสทุกอย่างที่หลงเหลือ เขาเจอกำไลข้อมือสีเงินที่หล่นไว้ใกล้ประตูบ้านของเขาเป็นกำไลที่เคยเห็นกับตาว่าภรรยาของผู้ใหญ่ทองล้อมใส่เป็นประจำนั่นทำให้ไฟในใจเขาลุกโชนขึ้นอีกครั้ง และในคืนนั้นเองเขาเตรียมเสบียงขวานเก่าเสื้อคลุมและเดินเท้าสู่เจดีย์เถื่อน กลางป่าทึบเสียงนกกลางคืนระองระมงท่ามกลางแสงจันทร์ที่บางเบาธันวาเดินถึงเจดีย์เถื่อนก่อนเที่ยงคืน ที่นั่นเขาเห็นรอยรองเท้าในโคลนร่องรอยการเหยียบย่ำหลายคู่และมีรอยล้อรถเกวียนจางๆที่ดูเหมือนลากอะไรบางอย่างมาทางนี้ ธันวาซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่หายใจเบาๆแล้วเขาก็เห็นชายสามคนสวมผ้าคลุมดำเดินถือดาบสั้นเข้าไปในโถงเจดีย์ คนหนึ่งในนั้นมีรอยสักพญานาคดำที่หลังมือแก๊งรับจ้างนอกกฎหมายที่ชาวบ้านลือกันมานานว่ามีคนในหมู่บ้านหนุนหลัง ธันวากัดฟันแน่นมือกำขวานจนเจ็บเขารู้ว่าเขายังไม่พร้อม แต่วันนี้เขาเห็นเป้าหมายแล้ว ผมจะไม่ให้อภัย พวกแกทุกคนต้องชดใช้ด้วยเลือด ไฟจากกองฟืนกลางป่าลุกหัวหลากอยู่เบื้องหน้าแสงสีส้มสะท้อนเงาร่างผอมบางของธันวาที่กำลังนั่งนิ่งไม่ไหวติงเขานั่งเฝ้าเจดีย์เถื่อนเป็นคืนที่สองรอคอยอย่างคนที่ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว เสียงใบไม้ไหวเบาๆทำให้ธันวาหันไปทันทีดวงตาเขาคาดการทุกการเคลื่อนไหวได้เฉียบคมขึ้นเล็กน้อยจากการจับตามองผู้คนในหมู่บ้านมาหลายวัน แต่คราวนี้ไม่ใช่ศัตรู คนแก่หลังงออร่างหนึ่งโผล่ออกมาจากเงาไม้สวมเสื้อคลุมผ้าป่านซีดจางหนวดเครารุงรังเหมือนคนเร่ร่อนแต่ดวงตากลับนิ่งเย็นและคมกว่าใครที่ธันวาเคยเจอ เอ็งอยากตายหรือไอ้หนุ่มมานั่งอยู่ตรงนี้ ธันวาไม่ตอบเพียงจ้องกลับ ข้าถามว่าเอ็งมานั่งรอคนพวกนั้นทำไม ข้าจะฆ่าพวกมัน ชายชรายิ้มอย่างไม่แยแสพูดเหมือนมีฝีมือ ข้ายังไม่มีแต่ข้าจะมีข้าจะฝึก แล้วคิดว่าใครจะฝึกให้ชายแก่ถามพร้อมทิ้งตัวลงนั่งตรงข้ามกองไฟคนอย่างข้าเหรอ ธันวาจ้องกลับเห็นดาบไม้เก่าๆผูกหลังของชายแก่ไว้ดูไร้ค่าแต่ดวงตาของชายชรานั้นมีบางอย่างที่เขาไม่อาจละสายตาได้ ข้าไม่รู้ว่าใครเป็นใครอีกแล้วในโลกนี้แต่ถ้าท่านรู้จักพวกมันหรือเคยสู้กับคนแบบนั้นข้าขอร้อง ชายแก่หัวเราะเบาๆพลางโยนกิ่งไม้เข้ากองไฟร้องขอไม่ช่วยให้เองฆ่าใครได้หรอกโลกนี้เต็มไปด้วยพวกที่อยากแก้แค้นแต่ไม่ถึงร้อยที่เอาจริงและไม่ถึง10ที่รอด ธันวานิ่งงันก่อนเอ่ยอย่างแน่วแน่ข้าจะรอดักข้าจะฝึกไม่ว่าต้องทำอะไร เงียบงันชั่วขณะแล้วชายแก่จึงพูดขึ้น ชื่อข้าคือหยางตัวไม่มีใครเรียกชื่อนี้อีกแล้วเพราะไม่มีใครรู้จักข้าเหลืออยู่แต่ถ้าเองยังยืนยันข้าจะให้เองอยู่กับข้า ธันวาพยักหน้าโดยไม่ลังเล หลังจากคืนนั้นธันวาใช้ชีวิตอยู่ในป่าเรียนรู้ทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้น ไม่มีโรงฝึกไม่มีคัมภีร์มีแค่ไม้ไผ่หินดินน้ำ และเลือดจากฝ่ามือที่แตกจนแทบขยับไม่ได้ หยางตัวสอนศิลปะการต่อสู้ที่ไม่เหมือนใคร ไร้รูปแบบแต่ทรงพลังใช้ทุกสิ่งรอบตัวเป็นอาวุธและใช้ร่างกายเป็นเครื่องจักรของการอยู่รอด อย่าจำท่าให้จำสถานการณ์ อย่าจำรูปแบบให้จำความเจ็บปวดตอนแพ้ ทุกเช้าธันวาตื่นขึ้นมาก่อนฟ้าสางวิ่งขึ้นเขาลงหุบ10 รอบขึ้นต้นไม้ดึงตัวเอง100 ครั้งต่อยเสาไม้จนเล็บหลุด ทุกเย็นเขาฝึกกับไฟฝึกในน้ำฝึกในความมืด ฝึกแม้แต่ในยามหลับฝัน บางคืนเขาฝันถึงแม่น้องและเสียงกรีดร้องของความตายบางครั้งเขาลุกขึ้นกลางดึกเพราะข่มตาไม่ลงและเริ่มฝึกต่ออย่างคนบ้า หยางตัวเฝ้ามองทุกวันไม่พูดไม่ชมไม่ห้าม เดือนแล้วเดือนเล่าร่างของธันวาเริ่มเปลี่ยนดวงตาแน่นิ่งเหมือนสัตว์ล่าเหยื่อท่าทางมั่นคงอย่างนักรบเขากลายเป็นเงาที่เคลื่อนไหวเร็วกว่าเสียงฝีเท้าและเงียบกว่าเสียงลมหายใจ วันหนึ่งหยางตัวโยนถุงผ้าให้เขาในนี้มีรายชื่อคนที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าครอบครัวเอง ธันวาค่อยๆเปิดดูเห็นชื่อเขียนด้วยหมึกดำ ชื่อของผู้ใหญ่ทองล้อมอยู่บรรทัดสุดท้าย เองพร้อมหรือยังหยางตัวถาม ธันวาปิดถุงช้าๆแล้วพูดเบา ฮ่าฮ่า ข้าพร้อมจะเป็นปีศาจเพื่อส่งพวกมันไปนรก สายลมเย็นเฉียดปะทะใบหน้าในยามเช้าตรู่ขณะที่ธันวาสะพายถุงผ้าเดินฝ่าทุ่งหญ้าเขากลับมาที่หมู่บ้านในรอบหลายเดือน แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อกลับบ้านเพราะบ้านของเขาไม่มีอีกแล้ว หมู่บ้านยังเหมือนเดิม คนในตลาดยังหัวเราะเสียงขายของยังคึกคักแต่ไม่มีใครจำเขาได้ เขาคือธันวาคนเดิม แต่ก็ไม่ใช่ ไม่มีแววอ่อนแอในแววตาไม่มีความลังเลในฝีเท้า มีเพียงเป้าหมายเดียวแน่นิ่งในใจ เลือดต้องชดใช้ด้วยเลือด คนแรกในรายชื่อคือทิดหม่อง อดีตโจรเก่าผู้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ปล้นบ้านของเขาและเป็นคนฆ่าพ่อน้องชายเขาด้วยมือเปล่า ธันวาเฝ้าติดตามอยู่2 วันรู้ว่าทิดหม่องซ่อนตัวในโรงเลื่อยร้างที่ชายป่ากินเหล้าทั้งวันมีพวกอยู่3 คนมีปืน1 กระบอก แต่ธันวาไม่มีปืนไม่มีดาบมีเพียงมือเปล่าและความเงียบ คืนวันนั้นเขาเข้าไปในโรงเลื่อยเงียบเหมือนวิญญาณทุกการย่างเท้าเบากว่าเสียงไม้หัก เขาลอบเข้าหลังคาสังเกตการจากเบื้องบนเงาเทาเคลื่อนไหวอย่างแม่นยำ พวกคนเมาไม่ทันได้รู้สึกตัวว่าเสียงหายไปจากรอบตัว เคร้ง เสียงเหล็กท่อนหนึ่งตกกระทบพื้น ชายสองคนหันขวับ ใครวะ ไม่มีเสียงตอบแต่เงาร่างหนึ่งพุ่งเข้าหาอย่างไวที่สุดก่อนที่คนแรกจะทันยิงธันวาเตะพุ่งเฉียงไปที่ข้อมือเสียงกระดูกหักดังกรอบ อีกคนชักมีดแต่ธันวาลิงหลบแล้วกระแทกเข่าซัดเข้าคางเสียงฟันกระทบฟันดังเหมือนกระจกแตกร่างชายล้มคว่ำไม่ทันร้อง ทิดมองเหลือบเห็นธันวาชัดๆในแสงไฟเขาชะงักไปครู่หนึ่งก่อนดวงตาจะเบิกโพลง ไอ้ทันมึง ธันวาไม่พูดอะไรเขาเดินเข้าหาช้าๆเงาดำในเปลวไฟสั่นไหว เดี๋ยวก่อนกูขอโทษกูแค่ทำตามคำสั่งพวกมันบอกว่าจะให้เงินก้อนใหญ่กูก็แค่ เสียงปังปืนในมือทิดหม่องลั่นไปแต่ยิงพลาด ธันวาเบี่ยงตัวแล้วพุ่งเข้าไปประชิดตัวอย่างไม่ให้ตั้งตัวมือขวาจับข้อมือมือซ้ายซัดหมัดตรงเข้าที่ลำคอแรงพอให้เสียงหายล้มพับ เขากระชากปืนจากมืออีกฝ่ายฟาดกระบอกแข็งเข้ากกหู เลือดพุ่งออกจากหูทิดหม่องพร้อมเสียงร้องอย่างสัตว์ป่า แกจำเสียงของพ่อฉันที่ร้องไหมธันวากระซิบวันนี้ฉันให้แกฟังบ้าง เขากดปากกระบอกปืนที่หน้าอกของทิดหม่อง มะมึงเป็นบ้ามึงไม่ใช่คนแล้ว ใช่ฉันไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว เสียงปังดังก้องไปทั่วโรงเลื่อย ร่างของทิดหม่องแน่นิ่ง เลือดสาดเปื้อนกำแพงไม้เก่าเลือดแรกของการล้างแค้น รุ่งเช้าธันวาเดินจากโรงเลื่อยร้างโดยไม่หันกลับดวงตาเขานิ่งไม่มีร่องรอยสถานใจไม่รู้สึกผิดไม่สั่นไหว เลือดของคนผิดไม่เคยเป็นภาระของผู้ที่สูญเสีย ในถุงผ้าเขาขีดฆ่าชื่อทิดหม่อง ออก เหลืออีก5และเป้าหมายต่อไปคือคนที่บงการทุกอย่างเบื้องหลังการปล้นฆ่าครั้งนั้น สารวัตรก้องภพนายตำรวจผู้เป็นปีศาจในคราบกฎหมาย และธันวาก็พร้อมจะเป็นปีศาจยิ่งกว่า กลางวันอึมครึมเมฆครึ้มเหมือนความเงียบที่คลุมทับใจคนทั้งเมือง สถานีตำรวจอำเภอริมชายแดน ตั้งอยู่กลางถนนสายรอง ภายนอกดูเหมือนปกติแต่ข้างในกลับซ่อนกลิ่นเน่าของความอำนาจที่ไร้คุณธรรม สารวัตรก้องภพผู้ชายในเครื่องแบบเหล็ก ผู้มีชื่อเสียงว่ามือปราบที่เด็ดขาด แต่เบื้องหลังคือผู้คุมเครือข่ายปล้นทรัพย์รีดไถ และฆ่าปิดปากอย่างเลือดเย็น ธันวาจำชื่อเขาได้แม่นเขาคือคนที่ส่งลูกน้องไปฆ่าครอบครัวเขาแล้ว ยังทำทีเข้ามาตรวจสอบด้วยใบหน้าที่แสร้งเสียใจ น่าเสียดายที่ช่วยไม่ทัน คำพูดวันนั้นยังหลอนธันวา วันนี้เขากลับมาไม่ใช่เพื่อขอความยุติธรรม เขากลับมาเพื่อลงโทษ ธันวาสวมเสื้อชาวบ้านธรรมดาเดินผ่านหน้าสถานีเหมือนคนผ่านมา เฉยๆเขาเฝ้ามองพฤติกรรมของตำรวจ แต่ละคนจดจำเวลาเปลี่ยนเวรรายชื่อเวรยามสังเกตประตูหลังที่ไม่เคยมีใครระวัง จากนั้นเขาหายตัวไปอีก5 วัน กลับมาอีกครั้งพร้อมกับแผน กลางดึกของคืนที่ 6 ขณะที่ฝนเริ่มตกพรำๆธันวาลอบเข้าไปในตัวอาคาร ด้วยความชำนาญเงาร่างของเขาผ่านกล้องวงจรปิดไปโดยที่ระบบไม่ส่งสัญญาณเพราะเขาได้เข้าไปเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์จำลองไว้เมื่อหลายวันก่อน เขาเดินเข้าไปในห้องทำงานสารวัตร ห้องที่หรูหราเกินความจำเป็นเต็มไปด้วยเหล้าต่างประเทศและนาฬิกาหรู และสารวัตรก้องภพก็นั่งอยู่ในนั้นคนเดียว ใครวะ ชายกลางคนลุกพรวดคว้าไปที่ลิ้นชักซึ่งซ่อนปืน แต่ไม่ทัน ธันวาพุ่งเข้าไปเตะโต๊ะกลางห้องกระแทกเข้าชายโครงอีกฝ่าย จนเซ้มปืนหลุดมือ ธันวาเตะกระบอกปืนไปมุมห้องแล้วเหยียบมือก้องภพไว้แน่น แกธันวาจำได้ด้วยเหรอ ฟังนะ ฟังฉันก่อน แกต้องการอะไร เงิน ฉันมีให้ ทอง ฉันซ่อนของไว้เยอะ ฉันต้องการแค่ชีวิตแก เสียงธันวาเย็นเยียบเขาหยิบรูปเก่าของแม่จากกระเป๋าเสื้อโยนลงตรงหน้า เธอร้องขอชีวิตลูกแต่ลูกตายก่อน ฉันไม่ใช่คนยิง เป็นพวกนั้น ฉันแค่สั่งงาน ฉันไม่ได้อยู่หน้างาน แต่แกเลือกที่จะสั่ง ก้องภพกัดฟันร้องลั่น เมื่อธันวาบิดข้อมือเขาจนเสียงกระดูกขบกันดังกรอบ ธันวาใช้เชือกมัดมือก้องภพไว้กับเก้าอี้แล้วหยิบขวดน้ำมันจากกระเป๋าเป้เล็กๆที่พกมาสาดลงโต๊ะและพื้นโดยรอบ กลิ่นน้ำมันโชยแรงทันทีในห้องแอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แกจะเผาฉันทั้งเป็นเหรอ ใช่แต่ฉันจะให้เวลาแก15 นาที พอสำหรับสารภาพทุกอย่างในกล้องที่ฉันตั้งไว้ตรงมุมนั้น ธันวาชี้ไปที่กล้องขนาดเล็กมุมห้องที่เพิ่งติดไว้ก่อนเข้ามา แกมีเวลาสารภาพหรือจะเงียบแล้วไม่ทั้งเป็นเลือกเอา ก้องภพหอบหายใจหนักดวงตาตื่นตระหนกร่างกายสั่นจนเสียงสั่น ในที่สุดเขาก็เริ่มพูด เขาสารภาพทุกอย่าง การสั่งการปล้นหมู่บ้าน การฆ่าครอบครัวที่ขัดขืน การยัดข้อหาให้ชาวบ้านและเบื้องหลังของการหาผลประโยชน์จากอำนาจ เมื่อจบคำสารภาพธันวาก็หยุดกล้อง เขาโยนน้ำขวดหนึ่งให้ก้องภพแกไม่ต้องตายคืนนี้ แต่แกจะไม่มีวันอยู่สูงได้อีก แล้วเขาก็จุดไฟที่ผ้าม่านปล่อยให้เพลิงลามไล่ทีละน้อยก่อนเดินออกจากห้องอย่างไร้เสียง แต่เขาทิ้งแฟลชไดรฟ์ไว้บนโต๊ะสารวัตร แฟลชไดรฟ์ที่มีคลิปคำสารภาพไว้ทั้งหมด เช้าวันต่อมาข่าวสะเทือนประเทศ สารวัตรระดับอาวุโสถูกเปิดโปงความชั่วร้าย คลิปคำสารภาพจากมือมืดที่ไม่มีใครรู้ตัว ในถุงผ้าธันวาขีดฆ่าชื่อ สารวัตรก้องภพ ออก เขาไม่ต้องเปื้อนเลือดเสมอไป แต่ไม่ว่าเลือดหรือความจริงศัตรูต้องชดใช้ และรายชื่อที่เหลือก็รออยู่เช่นกันราตรีสุดท้ายของภารกิจ รายชื่อในถุงผ้าเหลือเพียงชื่อเดียว ผู้ใหญ่เนตร คนที่เปิดประตูให้ความตายเข้ามาในบ้านของธันวา เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเป็นญาติห่างๆ ที่แม่ธันวาไว้ใจที่สุดแต่เขาคือคนแรกที่นำแก๊งปล้นเข้ามาแลกกับเงินก้อนโตและตำแหน่งในกลุ่มผู้มีอำนาจ ความแค้นในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความตายของครอบครัว แต่มันคือการไถ่รถ ธันวาเดินกลับเข้าสู่หมู่บ้านอีกครั้งในยามค่ำคืน หลังจากใช้เวลาหลายเดือนร่อนเร่เป็นเงาใต้ฟ้าฝึกฝนตัวเองให้แกร่งกว่าทุกคนที่เคยหัวเราะใส่เขา หมู่บ้านเปลี่ยนไปบ้างบ้านไม้หลายหลังกลายเป็นบ้านปูนผู้ใหญ่เนตรกลายเป็น นักพัฒนา มีคนยกย่องและสร้างภาพว่าเป็นผู้เสียสละเพื่อบ้านเกิด แต่ธันวารู้ว่าเบื้องหลังภาพนั้น คือร่างของพ่อแม่ลูกน้องเขาที่เย็นชาใต้ดิน คืนนั้นธันวาปรากฏตัวกลางลานวัดที่มีงานประจำปี ผู้ใหญ่เนตรกำลังกล่าวสุนทรพจน์อยู่บนเวที ผู้คนปรบมือชื่นชมพ่อค้าแม่ค้าขายของคึกคักแสงไฟประดับประดาอบอุ่น แต่ทันใดนั้นเสียงของธันวาก็ดังกึกก้อง วันนี้จะไม่มีแสงสว่างหากความจริงยังจมอยู่ใต้เถ้าถ่านของความลวง ทุกคนหันมองชายหนุ่มร่างผอมสูงเดินขึ้นเวทีอย่างไม่หวั่นไหว ผู้ใหญ่เนตรตะลึงงันทธันวา เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบลานวัด นั่นไอ้ธันวาไม่ใช่เหรอนึกว่าตายไปแล้ว มันกลับมาทำไม ดูหน้ามันสิไม่เหมือนเดิมเลย ไอ้เนตรยังจำบ้านของฉันได้ไหม ธันวากล่าวเสียงนิ่งดวงตาไม่สั่นไหว ฉันไม่รู้ว่ามึงพูดเรื่องอะไร พลากมาตรงฟาดเข้ากลางหน้า ผู้ใหญ่เนตรหงายหลังกลางเวทีท่ามกลางเสียงร้องตกใจ ธันวาหยิบแฟลชไดรฟ์จากกระเป๋าเสื้อเชื่อมเข้ากับจอโปรเจคเตอร์ใหญ่ของเวที และภาพก็ปรากฏหลักฐานเอกสารโฉนดปลอมการซื้อขายที่ดิน ด้วยชื่อคนตายเสียงสนทนาลับที่ผู้ใหญ่เนตรพูดถึงการร่วมมือกับกลุ่มสารวัตรก้องภพเพื่อปล้นบ้านธันวาและบ้านอื่น ฮ่าฮ่าเสียงในแฟลชไดรฟ์สะเทือนทั้งลานวัด ไม่มีใครพูดอะไรได้ คนในหมู่บ้านบางคนร้องไห้บางคนกุมหัวบางคนทรุดตัวลงกับพื้น ผู้ใหญ่เนตรลุกขึ้นพรวดคว้าไมค์จะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีใครฟังเขาอีกแล้ว ตำรวจในเมืองที่ติดตามคดีรับชันมานานก็โผล่มาในช่วงเวลานั้น พอดีพวกเขารวบตัวผู้ใหญ่เนตรกลางงานวัด ธันวายืนอยู่ท่ามกลางสายตาทุกคู่ที่มองมาเขา ไม่ได้ยิ้ม ไม่ได้ร้องไห้เขาเพียงหลับตาลงช้า ฮ่าฮ่าเหมือนทุกอย่างจบลง แต่ก็เหมือนเริ่มต้นขึ้นพร้อมกัน รุ่งเช้าธันวาเดินไปที่หลุมศพของครอบครัว เขานั่งลงหน้าหลุมอย่างเรียบง่ายวางข้าวห่อหนึ่งลงตรงหน้าหลุมแม่ วันนี้ผมทำได้แล้วครับแม่ ผมไม่ใช่ธันวาคนเดิมอีกต่อไป เสียงลมพัดผ่านเบาๆเหมือนคำตอบจากอีกฟากของชีวิต จากชายหนุ่มอ่อนแอสู่ชายผู้ไม่ยอมให้ความเจ็บปวดอยู่เปล่า จากคนที่ถูกหัวเราะกลายเป็นผู้เปลี่ยนแปลงชะตาทั้งหมู่บ้าน เขาลุกขึ้นเดินต่อโดยไม่มีถุงผ้าไม่มีชื่อให้ลบออกอีกแล้ว ไม่มีความแค้นหลงเหลือ มีเพียงอิสรภาพ สายลมอ่อนเอื่อยพัดผ่านเบาๆ พอๆกับน้ำตาที่ไหลลงบนรอยยิ้มบางๆที่ริมปากของเขา